สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า ประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2564 กลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ มื้อวานนี้ก็เข้าตัวเจาะครับ เข้า 83 น้อยพีเขาวิ่งรูด 6 น้อยปกติเขาวิ่ง 6 น้อย VIP นะครับ นี่แหละครับ เมื่อวานนี้ให้ 6 กับ 5 นะครับ ตัวเดียว 6 ก็มา เข้าตัวระวังครับ 83 แล้วก็ มาวิ่งรูด 6 น้อย ปกติครับ แล้วก็มาวิ่ง 6 น้อย VIP ครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับ มื้อวันที่ 8 นี่ครับ มื้อนี้ให้ เด่นหาครับ หากับ 8 ครับ วิ่งรูดหา 8 ครับ ให้วิ่งรูดหา 8 ฟันตัวเดียวฟันหาครับ เบิ้ลครับ ระวังเบิ้ล5588ครับ เบิ้ล5588 สองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะที่แอด คัดมาให้ครับ มื้อนี้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเทคนิคนิดหน่อยครับ มื้อนี้52 53 57 82 83 85ครับ ให้แค่6ตัวพอครับตัวเจาะ เพราะว่าหวยบ่ไหลครับ หวยบ่ค่อยไหล 2-3 มื้อมาแล้วก็เลยเปลี่ยนเทคนิคครับ ครับ3ตัวครับแนวทาง3ตัวที่แอดให้ก็538 253 658 738 678ครับ ครับเอามาใส่ตัวนี้ครับ เอามาใส่ตัวกันหรือตัวระวังนี่ครับ ตัวกันตัวระวังครับ64 34 27 37ครับ ถ้ามันบ่ไหลค่ะให้เป็น หวยบังคับ มันก็ เข้ายากครับ ถ้าแบบนี้ก็มีโอกาส ได้หลาย เข้าตัวเจาะหลายครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เป็นแนวทางครับใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจค่อยจัดครับ ถ้าเบิ่งแล้วถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเด้อครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ